ครับ สวัสดีครับ เสน่ห์มาแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง สิพาเพื่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพร รักษาโรครักษาภัย พี่น้องเอ๋ย ใส่ละสมุนไพรเจ้าตาเสน่ห์คือเห็นดอกม่วง อันนี้ดอกม่วงพี่น้อง อันนี้บ่ได้พามาเบิ่งดอกม่วง สิพาไปเอาสมุนไพร มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มา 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 มันแผ่วาง มาเอาสมุนไพรนำกันพี่น้อง มา ไป พาไปเดินทาง นี่แหละครับผม สมุนไพรอย่างดีพี่น้อง หลายคนที่บ่รู้ว่าเป็นสมุนไพรพี่น้อง หลายคนเข้าใจว่าเป็นวัชพืชเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่เขาเอิ้นหญ้าพันงูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หญ้าพันงูขาว หญ้าพันงูแดง มันมีสองชนิดพี่น้อง เดี๋ยว รักษาโรคหยังตาเสน่ห์ เจ้าคือพามาเบิ่งทั่วทีปแท้ เดี๋ยวผมสิบอกพี่น้อง ใจเย็นๆ เอาดึงเอาเลยพี่น้องนี่ เมื่อเจอแล้วดึงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมดาขุด ขุดเอา โอ้ย บ่ขุดก็ได้ ฮากมันขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม หญ้าพันงูขาวตัวนี้พี่น้องเอ้ย หญ้าพันงูแดง นี่คือหญ้าพันงูแดง เอาทั้งฮากทั้งใบเลยพี่น้อง ลกบ่อยากได้พี่น้อง ให้ลกก็ได้ เดี๋ยวมันแก่นพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วนี่ สมุนไพรอย่างดีของเฮา รักษาอย่างตาเสน่ห์ เจ้าคือนานบอกแท้ เจ้าคือลีลาแท้ตาเสน่ห์ เดี๋ยวครับผมสิบอกเดี๋ยวนี้ละ ใจเย็นๆพี่น้อง ได้แล้ว นี่ครับผม ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง ห้าละ บางคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบอกเลยเบิ่งดอกเบิ่งหยังมันซะก่อนพี่น้องเนี่ย เบิ่งดอกเบิ่งหยังมันก่อน หาบางคนเพิ่นบ่รู้ รักษาโรคไข้หนาวจับสั่น ไผเป็นไข้มาลาเรีย รักษาบ่หายแล้วให้ศึกษาตัวนี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างได้พี่น้องเอ้ย สรรพคุณของเพิ่นมีหลายอย่างพี่น้อง เอาไปรักษาโรคนิ่วก็ได้พี่น้อง เอาไปเข้ากับตัวยาอื่นๆ มันมีหลายตัว 3 ตัว 4 ตัว เอาไปรักษานิ่ว อันนี้เฉพาะมื้อนี้เอามาให้เบิ่งว่ารักษาไข้หนาวจับสั่นไข้มาลาเรียเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเนี่ยใดต้มกินทั้งฮากทั้งใบเลยพี่น้อง อาการไข้มาลาเรียของท่านสิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ รักษาไข้มาลาเรียได้อย่างดีเป็นไผขึ้นบ่ออกใครขึ้นเบิ่งตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยว่าเนี่ยพันงูขาวพันงูแดงอยู่ไสให้ลกมาต้มกินเลยไผเป็นไข้มาลาเรียไข่นาจับสั่นเอาไปบำรุงไตก็ได้ดีพี่น้องไผเป็นโรคไตระยะ1 2 3 4เอาไปบำรุงไตรักษาไตได้ดีเด้อพี่น้องเด้ออาการไตเสื่อมของท่านสิดีขึ้น ให้ท่านต้มกินเป็นประจำเป็นกินไปเรื่อยๆพี่น้อง อาการไตระยะ3ระยะ4ของท่านสิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมสรรพคุณของสมุนไพรไทยพี่น้อง รักษาโรคได้หลายชนิดพี่น้องเอ่ยหลายอย่างหลายตัวสมุนไพรนับบ่ถ้วนพี่น้อง อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังบ่รู้ก็คอยศึกษาไปเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นไตระยะสุดท้ายก็ให้ต้มกินพี่น้อง ระยะ1 2 3 4ต้มกิน อาการท่านจะดีขึ้น ที่แน่ๆรักษาไข้มาลาเรียได้ผลพี่น้อง ลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบคุณครับผม นี่แหละครับสมุนไพรไทย